สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันนี้เวลา สี่นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลาที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง เร็วกว่าที่กรุงเทพมหานครหนึ่งชั่วโมง นายเบนจามินสุการจนัตที อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งนายจตุรนต์ชัยคำ กงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกง พันเอกศิวัฒน์รัตนอนันต์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นาวาอากาศเอกชนาวีกลิ่นมาลี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นายไซลิแจ่งเวงเชิง ผู้ช่วยผู้บริหารสูงสุด เขตบริหารพิเศษฮ่องกงนายจูซิวเฟิง รองผู้อำนวยการสำนักงานกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเขตบริหารพิเศษฮ่องกง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์และสถานที่ต่างๆในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงได้แก่พิพิธภัณฑ์การป้องกันชายฝั่งฮ่องกงองค์การเงินตราฮ่องกงและพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้นายปรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกพร้อมทั้งติดตามสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศและในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกรวมถึงการเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยลานิญาในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาและการคาดการณ์ในปัจจุบันและแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนเก็บน้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตลุ่มน้ำแควน้อยตอนล่าง และจัดหาน้ำสนับสนุนโครงการชลประทานทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนหมายถึงเขื่อนแควน้อยที่ทำให้มีความเจริญขึ้นในพื้นที่ โครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ประกอบด้วยเขื่อนสามตัวได้แก่เขื่อนแควน้อยเป็นเขื่อนหินถมดาดหน้าด้วยคอนกรีต เขื่อนสันตะเคียนเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียวและเขื่อนปิดช่องเขาต่ำเป็นเขื่อนดินถมแบ่งส่วนปิดกั้นลำน้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์เก็บน้ำได้ เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรช่วยบรรเทาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอวัดโบสถ์และอำเภอเมืองพิษณุโลกประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและกิจการประปา แปด แห่งสนับสนุนการใช้น้ำภาคอุตสาหกรรมอำเภอวัดโบสถ์อำเภอเมืองพิษณุโลก และช่วยเพิ่มผลผลิตการเกษตรให้พื้นที่ชลประทานแควน้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ทั้งยังเป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำและอาชีพด้านประมงเป็นสถานที่พักผ่อนส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้โครงการชลประทานตามแนวพระราชดำริและยังผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอีกด้วย ในช่วงบ่ายองคมนตรีประชุมติดตามความก้าวหน้าโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกปัจจุบันมีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดพิษณุโลก ห้าสิบสอง โครงการ มีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ระหว่างดำเนินการ สอง โครงการ ประกอบด้วยโครงการฝายกั้นลำน้ำภาคพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโครงการระบบประปาบ้านโคกผักหวานพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลชาติตระการอำเภอชาติตระการทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะครับที่จะใช้เป็นเป็น
องคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีประวัติการก่อตั้งมายาวนานมากว่าศตวรรษ เมื่อรวมกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศได้ร่วมกันจัดทำยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่บริการได้แก่กรุงเทพมหานครเขตฝั่งธนบุรี จังหวัดสมุทรสาคร และอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบเอ็ด โครงการในพื้นที่ แปดร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้านชุมชน และอีก สี่ร้อยเก้าสิบสาม โรงเรียน องคมนตรีได้รับฟังสรุปเรื่องการบริหารจัดการภายในคณะต่างๆ และรับฟังการนำเสนอผลงานของนักศึกษาที่ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา soft skill ของตนเองจากการลงพื้นที่ชุมชน พร้อมทั้งได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาในการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับศักยภาพของนักศึกษา
ข้อมูลพื้นที่ของชุมชนเพิ่มเติมนะครับ มาพัฒนาเป็นนวัตกรรมต่างๆ
ในตอนบ่ายองคมนตรีได้ลงพื้นที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเขตตลิ่งชัน ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยดำเนินการอาทิ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ได้รับมาตรฐานชาพลัสสำหรับสถานประกอบการปลอดภัยตามวิถี New Normal การเสริมหนุนเศรษฐกิจ บี ซี จี จากมะพร้าวน้ำหอมที่เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสาคร การบูรณาการศาสตร์ดนตรีเรียนร้องเล่นเข้าจังหวะเพื่อเสริมสร้างสุขภาวะผู้สูงวัย การจัดการขยะชุมชนเพื่อสังคมคาร์บอนต่ำลดโลกร้อน และการยกระดับการเรียนรู้ในโรงเรียนด้านการอ่านการเขียนและการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ